สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนก็พาท่านผู้ชมมาที่ สถานีโตเกียว Teleport นะคะ เพื่อที่เราจะมาเที่ยวที่ teamlab นะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันค่ะว่า teamlab มีอะไรบ้างในนั้น ไปเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะเดินไปตรง เมกะเว็บ เขาบอกว่าทางเดินไปที่ teamlab จะอยู่ข้างหลังตรงเมกะเว็บตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะใช่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม เขาบอกเลี้ยวเข้าตรงเมกะเว็บป่ะ ไปลองดูดิ นี่ไง นี่ไง ดูดิเช เนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย ไปลองดู แต่ก่อนตรงนี้เป็นโชว์รูมรถเนี่ยเหรอ
นี่ไงมันก็เป็นอยู่
เฮ้ย
คนจุง เอามือก่อนนะ
ไหนครับไหนครับ ไม่มีบอกปะ
มันเข้าตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ไปข้ามตรงนี้เปล่าวะ
ใช่ใช่
นู่นน่ะวันดูข้างหน้านู่นน่ะเขาไปไหนกันน่ะเขาเดินกันน่ะ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นโชว์รูมของ อะไรอะไร
โตโยต้า
โตโยต้าแสดงนวัตกรรมของโตโยต้า ตั้งแต่รถ
โอ้ยคันนี้สวยมากเลยดูสิ
น้ำมันรถไฟฟ้า
ดูคันนี้ดิ
ไอคอร์ดเหรอ
ไม่ใช่นี่
อ๋อแคมรี่เหรอ
แต่คันนี้ป่ะหรือยังไงอ่ะหรือว่า
คราวคราวคราว
โอ้ไม่ใช่แล้วแหละอันนี้ไม่ใช่โอ
ค้ราว
สวยจัง ก็เดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกันป่ะ
อืม
คอร่าคอร่าสปอร์ต
ไปครับไปไป
รีวิว
อ่าให้ดูบรรยากาศก่อนว่าครั้งก่อนเราก็เคยมาตรงนี้ครับ
ไม่กระสเตท
อืม อ่ะ ถูกแล้ว
ช้าช้าสว่าง
โอ้
ใช่ใช่ปะวะ เซฟโตเกียวใช่ปะ
ไม่ใช่มั้ง
ช้าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่นี่แหละ
อ๋ออ๋อนู่นนู่นนู่นตรงไป
มามา ของโตเกียวใช่ไหม
อะไรแซบโตเกียว คืออะไรอะคอนเสิร์ตหรือเปล่า เราจะได้เข้าหรือเปล่าครับ โอเค ถึงแล้ว ซื้อตั๋วก่อนครับ หลังจากที่เราซื้อตั๋วที่ตู้ ซื้อตั๋วอัตโนมัติแล้วเราก็ต้องลงมาเดิน ต่อคิวประมาณสิบห้านาที แถวก็ ยาวประมาณนี้นะครับ แถวยาวไหม สิบห้านาที สิบห้านาที ได้หรือเปล่าไม่รู้ จะดูว่ามันสวยขนาดไหนนะ นี่เรามาเที่ยวดิสนีย์กันหรือเปล่า ดูแถวมันยาวออกมาข้างนอกเลยนะครับ โอ้ โอ้โห งงเลย ก้อยระวัง ก้อย มาทางนี้ก่อน โอ้โห นู่น จากข้างใน
แสดงว่าเด็ก
ออกมาข้างนอก <laughs> ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ บ่ายสามโมง
ใช่ใช่บ่ายสามโมง
ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะปิดประมาณสามทุ่ม
บ่ายสามโมงสิบ
ก็เดี๋ยวดูว่า <laughs> เราจะได้เข้ากันตอนกี่โมงนะ
ไม่ใช่สิบห้านาทีแล้วแหละดูแล้วอ่ะ
อ่ะ หลังจากตอนนี้เรารอตั้งแต่บ่ายสามตอนนี้กี่โมงแล้ว ดูเวลาดิ
อันนี้บ่ายสามสิบห้า
อืม
เอ้ยไม่ใช่สิใช่บ่ายสามสิบห้า
รอไปสิบห้านาทีเหรอ
ใช่สิบห้าจริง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 
เฮ้ย อังกฤษด้วย อืม
วันนี้เราพาหนีเจ้านายมาที่ teamlab นะจ๊ะ อันนี้ตั๋วนะจ๊ะใบละ สามพันสองร้อย เยนต่อหนึ่งท่าน
พอเข้ามาก็จะแยกเป็นหลายห้องนะครับ
หลายห้องมาก
ก็จะเป็นสามห้อง ไฟแล้ว ระวังเดินชนกระจกนะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเวลาหมดแล้ว
ไม่หรอกเขาให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ <laughs> ทำมิวสิกเลยเหรอ
และแล้วเราก็มาถึงห้องไฮไลท์ของงานนี้ ห้องอะไรสักอย่างแหละไม่รู้จักแต่ลองไปดูเลยค่ะ
ரொம்ப கஷ்டப்படுறியே, உட்காரதானே செய்ற.
เดี๋ยวเราจะพาไปห้องคริสตัลกันนะคะ
<laughs> น้ำดื่มคริสตัลเหรอ ว้าว โอ้
เอามาเอาหน้าทะเลาะก่อน
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยว
แม่อ้วนต้องใส่ เดี๋ยวเอาหน้า
โอ้ โอ้ ว่าอะไรห้องโคม ต้องร้องว้าวว้าวว้าว
มีกิ้งเสียงทำไม
ฮะ ญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าสุโคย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 
โฮมยี่เป็ง ไม่ต้องไปถึงเชียง ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่
ก้อยดูข้างในเดี๋ยว ก้อย
อืม
โซนเด็กๆ
กำลังมาค่ะ
สำหรับteamlab ในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
คุ้มมากค่ะ คุ้มสุดๆเลย
โอ้โห
มีบางห้องนะที่เข้าแบบเกินสองรอบอ่ะ มีสักรอบสามนะ มีรอบสามด้วยนะ แบบสุดยอดจริง อยากให้มาค่ะ
เข้าตั้งแต่กี่โมง
เข้าตั้งแต่บ่ายสาม ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้ว คือแบบเราคุ้มจริงๆค่ะ ลองมานะคะ ภาพสวยด้วย
ดูซะก่อนว่า <laughs> ไม่มีคนแล้ว
พี่นุ้ยน่าจะออกเป็นคนสุดท้าย
ก็แนะนำเลยดีกว่า ถ้าใครจะมาก็มาตอนสุดท้าย ห้องแต่ละห้องจะได้ว่าง
ต่อคิวเลย เดินจะจะเดินเข้าออกกี่รอบก็ได้ แต่แบบพนักงานอาจจะมองหน้าหนึ่งว่า เอ๊ะ เอ๊ะทำไมหน้าคุ้นๆเลยอย่างนี้ แต่ก็ไม่สนใจ
อืม อืม
<laughs>
<laughs> ไป กลับได้แล้ว
กลับแล้วค่ะ เหนื่อยมากเลย
อ้าว บ๊ายบายหน่อย เอ้า มา มาแล้ว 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 <laughs> เอาพยายาม เอา พยายามครับ พยายาม เอา เอาดี เยี่ยม เยี่ยม ก้อยล้มก่อน ล้มก่อน